สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะธัญญาจะมาแกะงาน Eco Print นะ อันนี้จะเป็นสูตรผสมเนาะสูตร Mordant ผสมกับสูตรดีเกลือฝรั่ง แล้ววันนี้นะคะ ตื่นเต้น ใช้น้ำต้มจาก แสมนะคะ ซึ่งเป็นไม้นะคะที่ส่งมาจากจังหวัดตรังเลยธัญญาสั่งคุณพี่สุริพรจังหวัดตรังส่งมาให้เนาะสั่งมาพร้อมกับน้ำ เปลือกตะบูนเนาะอันนี้จะเป็นไม้แสมนะคะ เอามาต้ม2กิโลเลยนะคะพี่ๆแสมจะแพงกว่าตะบูนเนาะแต่สีเขาเข้มมากแล้วเคี่ยว 2-3 ครั้งเลยนะคะ นี่มาลุ้นสีกันเนาะอันนี้จะใช้สีจากธรรมชาตินะดูมือยังเป็นสีส้มเลย <laughs> ต้องใช้มะนาวนะคะเพราะสีธรรมชาติต้องล้างด้วยธรรมชาติเหมือนกันเนาะเนี่ยค่ะถ้าล้างด้วยน้ำยาล้างจานไม่ค่อยออกแต่ถ้าใช้มะนาวนี่คือเขาออกหมดเลยเนาะอันนี้คือสีธรรมชาติที่เราไม่ต้องใช้ถุงมือนะคะหยิบจับได้เลยเนาะมาลุ้นกันค่ะพี่ๆว่าสีของเขาจะเป็นเช่นไรเนาะสีน้ำต้มจากไม้แสมนะคะ นี่โอ้โหมาลุ้นอันนี้อยากเห็นใบสักว้าวใบสักให้สีน้ำตาลนะคะนี่ อันนี้ก็จะเป็น โอ้ออกสีเหลืองอะไรนะคะเนี่ยขี้เหล็กอเมริกัน <laughs> สุวรรณพฤกษ์อันนี้ก็จะเป็นใบเพกานะคะ นี่โอ้ยสวย สีแปลกว้าวอันนี้ใบกัญชาค่ะ โอ้โหใบสักให้สีออกน้ำตาลเดี๋ยวต้องลุ้นตอนแห้งอีกทีเพราะใบสักมีเซอร์ไพรส์ตอนแห้งอันนี้ผ้าเพิ่งออกจากเตาผ้ายังชุ่มๆอยู่นะคะนี่โอ้อันนี้ใบจิงจ้อนะคะอันนี้ใบอะไรไม่ทราบนะคะเนี่ยว้าว อันนี้ใบไม่ทราบชื่อ โอ้โหอันนี้ใบปีบนะคะกาสะลองสองปีบ ออกเขียวๆ อันนี้แสมนี่เพิ่งทำนะคะนี่สั่งมาจากตรังเลยโอ้ยอันนี้ใบสีก็แปลกดีนะคะนี่ โอ้ใบจิงจ้อให้สีน้ำตาล อันนี้หางนกยุงนะคะนี่หางนกยุง ขี้เหล็กอเมริกัน โอ้ ใบหูกระจงใบแผ่บารมีไม่ให้สีเลย อันนี้ก็จะเป็นใบไม้ที่ให้โทนสีน้ำตาล เหมือนตุ๊กแก แต่ก็สวยนะคะนี่ โอ้โห สีคือสดแจ่มมากนะคะอันนี้ใบหางนกยุงค่ะ อันนี้ใบอะไรคะเนี่ย ใบงิ้วเหรอ ไม่ใช่ใบมันสำปะหลังใบงิ้วจะเป็นอีกอันหนึ่งค่ะ โอ้โห แปลกมากอันนี้ จิงจ้อนะใบจิงจ้อ ใบไม้แต่ละชนิดนี่เปลี่ยนเป็นสีไม่เหมือนกันนี่ไงคะนี่ใบงิ้วค่ะนี่ ใบงิ้ว ใบงิ้วจะใหญ่กว่านะคะแล้วก็แฉกของเขาจะใหญ่กว่าใบมันสำปะหลังค่ะ โอ้โหสวยมาก ว้าว ใบปีบนี่คือสีเขาก็ตัดกันสวยดีนะคะเนี่ย อันนี้ก็ใบปีบค่ะ โอ้ ใบกัญชานี่สีมาแปลกเลยรอบนี้ อือหือ แจ่ม อันนี้ก็จะเป็นใบจิงจ้อ อันนี้ก็จะเป็นใบสักนะคะ โอ้ อันนี้หางนกยูง แกะได้ครึ่งเดียวก็ว้าวแล้วนะคะเนี่ย สี อะไรกันคะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวขอปัดใบหางนกยูงก่อนนะคะ มาแกะ อันนี้ใบสักนะคะ อันนี้ใบเพกา ว้าว เพกาออกสีส้มมากเลย อันนี้ใบอ่อนนะคะเนี่ย โอ้โห สวยมาก อันนี้ใบปอสา สวยมากเลย นี่อันนี้ใบที่ให้โทนสีน้ำตาลติดกันไปหมดเลย หางนกยูงร่วงมาแล้ว นี้ขี้เหล็กเมกัน โอ้ ขี้เหล็กเมกันกับหางนกยูงคือสวยมาก อันนี้ใบสัก นี่อันนี้ถ้าเป็นใบแก่นะคะ ใบเพกาใบแก่เขาจะไม่เหมือนใบอ่อนนะ ใบอ่อนจะให้สีส้ม ใบแก่ก็เขาจะให้สีเหลืองๆนะคะ ก็เป็นใบสัก โอ้โห ใบกัญชาก็สวย ถ้าเป็นสีอีกสี สีของล็อกวูดเขาก็จะเป็น ใบไม้ก็จะเปลี่ยนเป็นอีกสีหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ใบสัก ขี้เหล็กเมกันคือสวยมาก โอ้โห แจ่มมากเลยตัดกัน หางนกยูงนี่วุ่นวายนิดนึง <laughs> นี่ โอ้ย ไปบดบังความงามของใบอื่นหมดเลย อันนี้ใบสัก อันนี้ใบงิ้ว นี่ใบแปลก นี่ใบกัญชา จิงจ้อกับใบสักนะคะ สวย เดี๋ยวแกะใบสักดูก่อน อันนี้ใบไม้ให้สีน้ำตาล โอ้โอ้ติดมาแล้วขี้เหล็กเมกัน อันนี้หูกระจงหรือว่าใบแผ่บารมี โอ้ อันนี้ก็สวยนะคะเนี่ย อือหือ อันนี้ใบจิงจ้อนี่คือมาแปลก ออกโทนน้ำตาลสีเทา ปกติเขาจะเป็นเขียวๆนะคะเนี่ย โอ้ ใบกัญชา นี่ อันนี้ใบแก่ ใบงิ้วใบแก่แทบไม่ออกสีเลย <laughs> แปลกมาก อุ้ยจิงจ้อนี่สีทำไมแปลกมากเลย <laughs> เกินคาดที่ได้คิดว่าเขาจะเป็นสีเขียว อันนี้หางนกยูงนะคะนี่ อันนี้ใบมันสำปะหลัง อันนี้ใบงิ้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบปีบค่ะ หรือว่าใบกาสะลอง โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นเพกาค่ะ อันนี้ก็เพกานะคะ อันนี้ใบสัก ว้าว ใบสักอันนี้สวยอยู่ นี่ก็ใบสักค่ะ โอ้โห หางนกยูงรอบนี้ชนะเลิศนะคุณเธอ สวย นี่ อันนี้คลิปเด็กอเมริกันนะคะ บางใบก็ออกสี บางใบก็ไม่ออกสีนะคะ โอ้ ใบสัก ใบสักนี่ต้องใส่ ช่วงนี้เริ่มมีแล้ว พยายามจะใส่ทุกผืน เพราะเป็นใบไม้มงคลนะคะ โอ้ยใบจิงจ้อนี่สวยนะคะ นี่ก็ใบสักนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใบไม้ที่แบบว่า เสริมสง่าราศีเพิ่มโชคลาภนะคะ สายมู ชอบใบสักมาก โอ้โห อันนี้ใบเพกานะคะ สวยเลย โอ้โห ติดกันมาหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นหางนกยูง นี่ก็เป็นขี้เหล็กเมกันนะคะ โอ้ สวยมาก เหมือนภาพวาดเลยค่ะ โอ้โห ใบงิ้วใบใหญ่มาก ว้าว อันนี้ไม่ออกสี อันนี้เป็นใบสักนะ อันนี้เป็นเพกา นี่ อันนี้ก็จะเป็น ปีบค่ะ อือหือ ปีบชนะเลิศ ปีบสวย ปีบต้นนี้สวยนะคะเนี่ย ให้สีสวยเลย นี่ก็เป็นขี้เหล็กเมกัน ใบกัญชา สัก หางนกยูง อันนี้ใบไม้ที่ให้โทนสีน้ำตาลว้าว สวย สวยมากเลยใบไม้ยังไม่รู้จักชื่อเลยนะคะ ใบนี้เนี่ยรู้แต่ว่าเขาให้โทนสีน้ำตาล โอ้ยผืนนี้คือเพิ่งทำครั้งแรกนะคะ เนี่ยกับน้ำต้มไม้แสมนะคะ เนี่ย โอ้หูกระจงแผ่บารมีไม่ออกสีเลย ออกเป็นสีขาว เพราะผ้าพื้นเป็นสีขาวจั๊วะเลยนะคะเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นใบอะไรนะเนี่ย ละหูละหูค่ะ โอ้ อันนี้ใบนี้ออกสีเหลือง อันนี้ก็จะเป็นหางนกยูง หางนกยูงรอบนี้ให้สีสวย โอ้ขี้เหล็กเมกันสวยมากค่ะ นี่ โอ้โห อันนี้ใบปีบ อันนี้ใบจิงจ้อค่ะ นี่หูกระจง โอ้ อันนี้ใบปอสา โอ้โห อันนี้จิงจ้อ อันนี้ปอสาปอกระสา อันนี้ใบกัญชา อันนี้ปอสาใบจิ๋วค่ะ นี่ ใบงิ้วใบใหญ่ <laughs> อันนี้ใบไม้ที่ให้โทนสีน้ำตาล อันนี้จะเป็นยอดของเขา โอ้โห สวยอยู่ ผืนนี้แจ่ม อันนี้ใบละหู โอ้โห ละหูใบใหญ่เขาก็เปลี่ยนเป็นสีสวยอยู่นะคะ ชุบ โอ้ อันนี้ใบจิงจ้อกับใบสักนะคะนี่ โอ้โห อันนี้ใบอะไรเนี่ย เกือบไม่ออกสีแล้ว โอ้โห รอบนี้คุณปีบสวยมาก โอ้ อันนี้เกินคาดเลยนะ ทีแรกคิดว่ามันน่าจะเป็นสีเขียวนะ อันนี้กลับไม่ออกสีนะสำหรับสูตรนี้นะคะ แต่ละสูตรใบไม้ก็เปลี่ยนสีไม่เหมือนกันนะคะพี่ โอ้โห สวยมากเลยผืนนี้ <laughs> นี่หูกระจงแผ่บารมี ก็อันนี้ก็จะเป็นโอ้โห ว้าวมากใบไม้ชนิดนี้คือเขาแบบมีเทนินใต้ใบนะคะ สวย ใบสักนะคะ อือหือ นี่ก็ใบสัก โอ้ อันนี้สวยนะคะเนี่ย มีแอบมีสีม่วงม่วงแกมมา เนี่ยค่ะ ใบนี้สวย คือเขามีแอบม่วงแกมมา อันนี้บิดผ้าอาจจะไม่ค่อยแน่น ยังมีซึมนิดนึงนะ เพราะว่าเป็นผ้าเยื่อไผ่เขาค่อนข้างดูดสี เพราะเคยบิดแน่นเกินเนี่ย สีไม่ค่อยกินผ้าเนาะ <laughs> มันต้องมีความพอดีนะคะที่ทำ ecoprint นะคะ ก็ต้องศึกษากันไปเนาะ ถ้าบิดไม่แน่นนะผ้าเปียกมากมันเนี่ย มันตรงขอบเนี่ยเขาจะเป็นรอย แต่ก็เหมือนมันคลาสสิกสวยเป็นอีกแบบนะคะเนี่ย โอ้โห สวยมาก อันนี้คือบิดแบบไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ กะว่าเขาจะดูดสี ไปเยอะ แต่สีของแสมนี่คือแจ่มมากนะคะ แบบโอ้โหชัดเจนนะคะ ผืนนี้คือ สวยชอบถูกใจมากค่ะ พี่ๆชอบกันไหมคะ สีแปลกแบบนี้นะ ใครว่าชอบนะ พิมพ์ชอบมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ